ครับมาดูกันนะครับใน วิธีการนุ่งโจงสามหลานะครับ ผ้านี้นะครับกว้าง 90 นะครับ ยาว 3 หลานะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ ค่อยๆพับผ้าไปนะครับใน ทางที่เราถนัดนะครับ ก็คือด้านขวานะครับค่อยๆพับแล้วก็ นั่นไปเรื่อยๆ จนสุดปลายผ้านะครับ แล้วก็รวบนะครับ ซ้ายขวานะครับ ให้สัดส่วนเท่ากันนะครับ แล้วก็สอดไปใต้วางขานะครับ แล้วก็จัดนะครับ ซ้ายขวาให้ดีนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ พอตึงนะครับ นี้ ถ้ามีเข็มขัดก็นะครับสอดใต้เข็มขัดได้เลยนะครับ จะทำให้ผ้าโจงทรงรูปแล้วก็ไม่เสียทรงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ค่อยๆสอดนะครับ แล้วก็จัด นะครับ ผ้าให้ดูดีนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับในเรื่องของการนุ่งโจงแบบ สไตล์ภูดิศนะครับ ก็ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากใช้ผ้าคาดเอวด้วยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็จะดูดีมากขึ้นนะครับ ก็เอาผ้ามานะครับ แล้วก็มาคาดเอวนะครับ แบบง่ายๆตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ชอบนุ่งโจงนะครับ แล้วก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับในการแต่งไทยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ